สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของหนัง Shang-Chi นั่นเองครับ ซึ่งเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าในไทยนะ แต่ในโรงต่างประเทศเนี่ยนะครับผมก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตัวของผมเองถามว่าดูหรือยังก็ยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ผมเองเนี่ยได้คุยกับเพื่อนที่เขาดูมาแล้วนะครับผมแล้วก็ให้เขาอะเล่าเนื้อเรื่องแบบละเอียดให้กับผมฟังนะครับผมผมก็ฟังเนื้อเรื่องมานะครับและคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าเนื้อเรื่องของ Shang-Chi ให้ท่านผู้ชมฟังกันแบบรวบๆรัดๆกันละกันนะครับผมเพราะว่าหนังเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าในไทยนะครับเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูในตอนที่มันเข้าไทยแล้วก็หวังว่าในตอนนั้นสถานการณ์โควิดอะไรอ่ะมันจะดีขึ้นมากๆแล้วนะครับผมในวันนี้เองก็เลยอยากจะมาแค่เล่าโครงเรื่องหลักๆก่อนก็แล้วกันว่าเรื่องมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งแน่นอนแหละครับผมการเล่าอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการสปอยเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นหากใครเนี่ยอยากเก็บเอาไว้ไปดูเต็มๆอ่ะก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยแต่บอกไว้เลยว่ามันจะดีมากๆเลยนะถ้าเราจะได้ดูหนังเรื่องนี้โดยที่เราไม่รู้อะไรมาก่อนเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยแม่งเดาหาอะไรไม่ถูกเลยนะครับผมไอตัวอย่างที่เราดูมาเนี่ยก็เดาไม่ถูกอยู่ดีครับผมคือเรียกได้ว่าแบบมันพลิกไปพลิกมามันนู่นมันนี่มันนั่นโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวนะครับผมแล้วก็ฉากกังฟูอะไรเองต่างๆเนี่ยก็บอกว่าทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมก็อยากดูกับตาเองเหมือนกันว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมและโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราจะมาเริ่มเล่าเนื้อเรื่อง Shang-Chi กันแบบโดยรวมสรุปสรุปกันละกันนะครับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากคือเรื่องราวเนี่ยเริ่มมาที่ตัวของเวนวูหรือว่าแมนดารินก่อนนะครับผมก็เป็นเรื่องราวในอดีตแบบยุคโบราณกาลเลยนะครับผมว่าแบบพันปีก่อนเลยอ่ะคือเวนวูเองเนี่ยก็ได้สร้างกลุ่มเทนลิงขึ้นมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับผมแล้วก็ขยายอำนาจผ่านการที่เขาเนี่ยนะครับผมได้ใช้แหวนสิบวงซึ่งตลอดเรื่องราวเนี่ยนะครับผมจะไม่มีการเปิดเผยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับว่าไอ้แหวนสิบวงเนี่ยมันคือหาเหวอะไรกันแน่นะครับผมจะดูจบเรื่องเนี่ยท่านผู้ชมก็ไม่ต้องคิดหรอกครับว่าเราจะรู้ว่ามันคืออะไรเพราะเราไม่รู้นะครับผมแต่มันจะทิ้งเป็นปมปลายเปิดเอาไว้ไปถึงต้นตอของแหวนในภาคถัดไปก็แล้วกันนะครับผมในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องการกำเนิด Shang-Chi ซะมากกว่าซึ่งตัวของแมนดารินเองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าโอ้ขยายอำนาจมาเป็นพันปีถูกป่ะเขาก็ยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมจนยุคมาถึงในแบบเกือบปัจจุบันแล้วครับสักยี่สิบปีก่อนปัจจุบันนะครับผมก็เรียกได้ว่าตัวของแมนดารินเองครับผมก็ได้ไปเจอตำนานนะครับผมของแบบว่าเมืองลับแห่งหนึ่งครับที่ชื่อว่าทาโร่นั่นเองนะครับผมไม่ใช่แบบไอปลาแห้งนะครับผมไม่ใช่ครับเป็นเมืองชื่อว่าทาโร่นะครับผมทาโร่ทาโร่อะไรแนวๆนี้นั่นแหละซึ่งไอเมืองนี้นะครับผมการจะไปเนี่ยยากมากๆเลยมันจะต้องเข้าไปทางเขาวงกตที่มีชีวิตนะครับผมแบบว่าเป็นเขาวงกตที่เปลี่ยนทางตลอดเวลาแมนดารินก็ไปนะครับผมกับลูกน้องของเขาปรากฏว่านะครับผมเกือบจะตายนะครับเอาตัวรอดจากเขาวงกตเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยสุดท้ายขับรถตกเหวไปแต่แมนดารินเองนะครับผมรอดมาได้อยู่คนเดียวเพราะใช้แหวนดีดตัวเองออกมาจากรถก่อนนะครับผมจากนั้นแมนดารินเองเนี่ยก็ได้ไปเจอกับคุณแม่ของ Shang-Chi นะครับผมแล้วก็ต่อสู้กันเล็กน้อยครับแต่ต่อสู้กันอีท่าไหนก็ไม่รู้เลยครับผมกลายเป็นรักกันเฉยเลยนะครับผมซึ่งแมนดารินเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูเป็นคนที่เลวร้ายอะไรมากนะครับผมคือถามว่า มันเลวร้ายไหมมันก็เลวร้ายแหละเพราะว่าเขาเองเชื่อว่าเขาเป็นแบบ Great Warlord อะตัวของเขาเขาบอกว่าเขาเชื่อมาตลอดเลยว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นแบบเหมือนผู้พิชิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจนกระทั่งมาเจอแม่ของ Shang-Chi นี่แหละก็เรียกได้ว่าตัวของเขาเองก็ยอมทิ้งทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็มามีลูกมีครอบครัวกันนะครับผมจากนั้นเหตุการณ์เนี่ยก็มาในปัจจุบันนะครับผมก็คือในตอนที่ Shang-Chi เนี่ยโตแล้วครับปรากฏว่าไปไปมาๆยังไงไม่รู้แหละจากลูกของโอ้โหหัวหน้าองค์กร Ten Rings เนี่ยนะครับผมกลายมาเป็นพนักงานขับรถไปจอดนะครับผมที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งเขาเองก็มีเพื่อนนะครับผมอยู่คนหนึ่งนั่นเองก็เป็นเพื่อนสนิทกันเลยอะไรแบบนี้เป็นเพื่อนผู้หญิงนะซึ่งก็คือนางเอกนั่นแหละครับผมจากนั้นเองเนี่ยนะครับเรื่องราวมันเริ่มที่จะเปลี่ยนไปนะครับผมในตอนที่ว่าตัวของเขาเองอ่ะคิดว่ามีโปสการ์ดจากน้องสาวของเขาอะส่งมาครับแล้วตัวของเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกจู่โจมในรถบัสนะครับผมขณะที่กำลังนั่งรถไปทำงานอยู่โดยแก๊งนินจานะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าก็ไม่ได้ใส่ชุดนินจาก็ใส่ชุดเหมือนคนธรรมดาแล้วก็มีหัวหน้าเป็นคนที่มีชื่อว่า Laser Fist นั่นเองนะครับก็คือคนที่เราได้เห็นในตัวอย่างก็สู้ๆๆกันไปนะครับผมสุดท้าย Shang-Chi ก็เอาตัวรอดมาได้นะครับจากนั้นก็รู้แล้วว่าโอ้โหชีวิตปกติของตัวเองเนี่ยพังแล้วนะครับผมก็ได้เดินทางไปมาเก๊านะครับผมไปหาน้องสาวของตัวเองเนี่ยที่เรียกได้ว่าเปิด Fight Club อยู่นะครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบผับอะแล้วก็มีแบบว่าลานประลองให้คนมาดูคู่ต่อสู้แบบแปลกๆจากทั่วโลกเนี่ยมาสู้กันนะครับผมแล้วก็จะมีหว่องกับ Abomination เนี่ยนะครับผมมาสู้ด้วยนั่นเองครับซึ่งแท้จริงแล้วก็ได้ปรากฏออกมานะครับผมว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับผมมันรู้จักกันมาอยู่แล้วนะครับผมทั้งหว่องกับ Abomination เนี่ยนะครับผมแล้วก็เหมือนมาช่วยกันสู้เฉยๆนะครับผมมาช่วยกันแบบว่าจัดการแสดงการต่อสู้นี้ขึ้นมาเฉยๆนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเหมือนจัดฉากขึ้นมาครับผมก็ไม่ได้มีอะไรใจความสำคัญอะไรเลยนะครับผมก็โผล่มาแค่ฉากนั้นฉากเดียวนั่นแหละให้เราแบบลุ้นๆเล่นๆนะครับผมโผล่มาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรให้คนดูเดากันในตัวอย่างนะครับผมที่เหลือก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรกับเรื่องละจากนั้นพอเจอน้องสาวนะครับผมก็ปรากฏว่ากลุ่ม Ten Rings เองเนี่ยก็ได้มาบุกที่ Fight Club นี้เหมือนกันครับก็สู้ๆกันไปสุดท้ายก็โดนจับได้นะครับผมพ่อก็มาปรากฏตัวออกมาเวนวูปรากฏตัวออกมาเลยเวนวูเองเนี่ยก็ได้พาทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Shang-Chi หรือว่าน้องสาวของ Shang-Chi หรือรวมไปถึงเพื่อนของ Shang-Chi ที่เป็นนางเอกด้วยนะครับก็ไปที่ฐานของ Ten Rings นะครับผมเพื่อบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อเนี่ยนะครับผมจะพาลูกๆกลับบ้านพ่อเนี่ยหลงทางมาเพราะว่าหลังจากที่ตัวของแม่ของ Shang-Chi ตายอ่ะตอนแรกเนี่ยโอ้โหพอมีแม่อยู่ถูกป่ะพ่อเลี้ยงดีมากเลยนะครับผมแบบว่าทั้งลูกชายลูกสาวเนี่ยรักมากเลยครับแต่พอแม่ตายเนี่ยนะครับผมก็แบบว่าเริ่มให้ลูกชายเนี่ยฝึกการต่อสู้นะครับผมแล้วก็ให้ลูกสาวเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ค่อยสนใจตามสไตล์คนจีนนะก็จะสนใจลูกชายมากกว่าครับแล้วก็เหมือนต้องการจะสร้างองค์กร Ten Rings ให้ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเพราะว่าการตายของแม่ของ Shang-Chi เนี่ยนะครับผมเหมือนถูกอีกแก๊งหนึ่งอ่ะมาจัดการฆ่าตายนะครับผมก็ทำให้แบบเวนวูเนี่ยแค้นมากๆนะครับผมสุดท้ายก็ฝึก Shang-Chi ให้เป็นนักฆ่าแล้วก็จะให้ Shang-Chi เนี่ยนะครับผมมอบหมายภารกิจในการเป็นนักฆ่าไปให้ฆ่าคนที่ฆ่าแม่ของ Shang-Chi เองนั่นแหละแล้วตัดกลับมาปัจจุบันนะครับผมที่แบบว่าโอ้ยตัวของเวนวูต้องพาลูกๆกลับบ้านเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาอะเหมือนได้ยินเสียงของแม่เว้ยคิดว่าเมียตัวเองยังไม่ตายนะครับผมแล้วก็แบบว่า ถูกกักขังไว้ในหมู่บ้านทาโร่นั่นแหละที่แบบว่าโอ้ยตอนแรกหนีออกมาอยู่ด้วยกันไงคราวนี้คนในหมู่บ้านก็เลยจับแม่ไปขังเอาไว้แต่จริงๆเนี่ยผมความจริงก็ปรากฏออกมาทีหลังว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมมันมีปีศาจถูกกักขังเอาไว้ในไอหมู่บ้านลึกลับทาโร่นั่นแหละแล้วก็เหมือนว่าปีศาจตัวนั้นเนี่ยนะครับผมมันจะล่อลวงคนได้นะครับผมและคนที่เป็นเหยื่อของการถูกล่อลวงเนี่ยก็คือเวนวูนั่นแหละโดยปลอมเป็นเสียงของเมียมานะครับเวนวูผู้แบบว่าเป็นคนคลั่งรักที่สุดในโลกอ่ะโอ้โหก็แบบว่าอยากทำทุกอย่างเพื่อช่วยเมียนะครับผมคือถามว่าเขาเป็นคนเลวไหมเนี่ยนะครับผมในอดีตเนี่ยก็ก็คงจะเป็นเหมือนแบบว่าผู้ปกครองยุคโบราณนะเป็นแบบ conqueror ยุคโบราณนะครับผมแต่ถามว่าเนื้อแท้จริงๆเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนเลวอะไรมากนะครับผมดูแล้วแบบว่ามีความเป็นพระเอกเยอะครับผมคือแบบว่าโอ้โหเป็นคนคลั่งรักอ่ะคือรักเมียที่สุดในโลกอ่ะตอนที่แบบว่าแต่งงานกับเมียนี่คือยอมทิ้งทุกอย่างขนาดถอดแหวนเก็บไปเลยนะไอ้ Ten ดง Ten Ring อะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับผมก็แบบว่าอ่าโอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าได้ยินเสียงแม่อยู่เนี่ยไปช่วยแม่กันเถอะลูกๆแล้วเราจะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งเย่ๆหลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าโอ้โหไอ้เหี้ยเวนวูมันต้องเป็นตัวร้ายแน่ๆเลยพอมาดูในเรื่องเนี่ยโอ้โหมันมันไม่ร้ายเลยนะครับผมแต่เรียกได้ว่าด้วยความที่มันเป็นคนคนโง่โดนหลอกนะครับผมมันก็แบบว่าไม่รู้ไงตัวของ Shang-Chi ก็บอกว่าแล้วถ้าคนในหมู่บ้านไอ้ทาโร่นั่นแหละไม่ยอมพ่อจะทำยังไงพ่อก็บอกว่างั้นก็เผาหมู่บ้านแม่งเลยจะช่วยเมียให้ได้คือรักเมียที่สุดในโลกอะไรแบบนั้นเลยนะครับผมทำให้แบบว่า Shang-Chi เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับผมทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ถูกจับไปขังเอาไว้ในห้องขังครับแล้วก็ได้ไปเจอกับไอ้แมนดารินตัวปลอมที่อยู่ใน Ironman สามนะครับผมปรากฏว่าไอ้แมนดารินตัวปลอมเนี่ยนะครับผมมันมีสิ่งมีชีวิตจากหมู่บ้านทาโร่อยู่ด้วยเป็นเพื่อนแล้วสิ่งมีชีวิตหมู่บ้านนั้นนะครับผมก็สามารถนำพาตัวของ Shang-Chi เองอะไปที่ไอหมู่บ้านทาโร่ได้นะครับผมก่อนที่แมนดารินจะไปถึงเพราะว่าการที่แมนดารินจะไปถึงเนี่ยต้องรอเวลานะครับผมให้เขาวงกตเนี่ยมันเปิดทางแบบว่าจะมีปีละครั้งเท่านั้นที่เขาวงกตจะเปิดทางนี้ออกมาอะไรแบบนี้แต่เรียกได้ว่าด้วยความที่ว่าไอแมนดารินตัวปลอมมันมีสิ่งมีชีวิตจากหมู่บ้านทาโร่ไงมันเลยนำพาแก๊งของ Shang-Chi ไปได้ก่อนนะครับผมแก๊งของ Shang-Chi ก็ไปได้ก่อนแล้วก็พบว่าจริงๆพ่อของตัวเองถูกหลอกนะครับผมไม่ได้ว่าเป็นการกักขังแบบเมียของเขาเอาไว้ในประตูข้างหลังเลยจริงๆมันมีปีศาจอยู่ในนั้นแล้วปีศาจเนี่ยมันก็พยายามจะล่อลวงให้ตัวของพ่อของ Shang-Chi เวนวูนั่นแหละมาช่วยปลดปล่อยมันออกมานะครับผมและหลังจากนั้นเองเนี่ยในเวลาต่อมาครับผมตัวของเวนวูเองก็ได้พากองทัพเทนริงของเขาเนี่ยบุกมายังหมู่บ้านทาโร่นี้จนได้นะครับผมเพื่อที่ว่าจะปลดปล่อยตัวของเมียออกมาครับแล้วก็เรียกได้ว่าก็เข้าสู้กันนะครับผมเวนวูก็ชนะทุกคนนั่นแหละครับผมแล้วก็ไปปลดปล่อยออกมาได้นะครับผมปรากฏปลดปล่อยออกมาแล้วกลายเป็นปีศาจนะครับ Shang-Chi เองนะครับผมก็ตามมาสู้กับพ่อนะครับผมแล้วสุดท้ายเองเนี่ยสู้ไปสู้มา Shang-Chi ก็ชนะนะครับผมแล้วก็ควบคุมแหวนทั้งสิบวงได้นะครับผมแต่สุดท้ายแล้วพอปีศาจยักษ์ใหญ่สุดแบบเขาเรียกว่าอะไรบอสใหญ่ออกมาเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าพ่อกับลูกก็เหมือนจะปรับความเข้าใจกันได้นะครับผมว่าจริงๆพ่อโง่มาตลอดนะแต่แบบว่าในเรื่องเนี่ยเพื่อนผมบอกว่าโอ้โหคือเวนวูแม่งดูเป็นพระเอกกว่า Shang-Chi อ่ะคือ Shang-Chi ดูเป็นอารมณ์แบบ Captain America คนรักคุณธรรมอ่ะแต่แบบว่าเวนวูอ่ะแม่งเป็นคนคลั่งรักอ่ะแล้วแบบว่าพอดูใน perspective ของคนที่เป็นแบบ คนคลั่งรักอ่ะมันเหมาะกับการเป็นตัวเอกมากกว่า คือทำทุกอย่างเพื่อความรักอะไรแบบเนี้ยมันดูเท่มากๆเลยอ่ะเขาบอกว่าแบบดูออกมาแล้วแบบกูนึกว่าเวนวูเป็นพระเอกนะครับผมต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าพอไอปีศาจบอสใหญ่ออกมาเนี่ยนะครับผมบอสใหญ่นี้ก็ได้จับตัวของเวนวูไปนะครับเวนวูก็สู้ไม่ได้นะครับผมก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องตายห่าแน่ๆเลยนะครับก็เลยส่งแหวนให้กับลูกของตัวเองนะครับผมแล้ว Shang-Chi เองนะครับสุดท้ายก็ด้วยความร่วมมือของทุกคนนะครับผมก็สามารถปราบเจ้าปีศาจดูดวิญญาณขนาดยักษ์ไปได้นะครับผมแล้วเรื่องราวของ Shang-Chi ก็ได้จบลง ซึ่งกลายเป็นว่าดูเนี่ยโอ้โหมันกลายเป็นเรื่องราวที่ดูสดใสฟุ้งฟิ้งเลยนะครับเพราะเรียกได้ว่าแบบมันไม่มีใครที่เป็นแบบตัวร้ายจริงๆนะครับผมมีแต่คนที่แบบว่าโดนหลอกเท่านั้นเองนะครับถึงแมนดารินเนี่ยนะครับผมองค์กรเทนริงเนี่ยมันจะเป็นองค์กรชั่วก็ตามแต่นะครับผมแต่แบบว่าพอได้มารู้จักกับตัวของแบบเวนวูจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ดูไม่เป็นตัวร้ายเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเออเป็นหนังที่ฟุ้งฟิ้งน่ารักมากๆ แล้วก็หลายๆคนก็ดูแล้วบอกว่าโอ้โหเวนวูแม่งโคตรเท่นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันก็คงต้องไปรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยตอนจบนะครับผมตัวของ Shang-Chi แล้วก็ตัวของแฟนของเขาเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นแฟนหรือเปล่านะแต่เรียกได้ว่ามันก็เหมือนแฟนกันนั่นแหละครับก็เอามาว่าแบบมาโม้เรื่องนี้ที่แบบโอ้โหไปผจญผจญภัยมาให้กับเพื่อนฟังนะครับผมเพื่อนก็ไม่เชื่อนะครับผมและทันใดนั้นเองเนี่ยหว่องก็ได้เปิดประตูมิติออกมาพาตัว Shang-Chi ไป ซึ่งมันก็จะต่อใน end credit นะครับผมว่าหว่องเนี่ยนะครับผมพาตัวพวกเขาไปทำอะไร และนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Shang-Chi แบบสรุปโดยรวมนะครับผมที่แบบว่าสรุปมาสั้นๆ แล้วกันอาจจะมีรายละเอียดอื่นๆที่ขาดตกบกพร่องไปเพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกนะครับผมเขาก็เล่ามาให้ผมแบบยาวๆทีเดียวอ่ะผมก็จำแค่แบบ main key key point สำคัญมาเล่าต่อให้ทุกคนฟังแค่นั้นเอง ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วนะครับถ้าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลย รูปที่เอามาเนี่ยอาจจะไม่ตรงนะครับผมเพราะว่ามันมาจากตัวอย่างนะครับก็นั่นแหละครับผมมันมาจากตัวอย่างครับไม่ใช่แบบว่าเป็นฟุตจากหนังที่แบบว่าจะตรงทุกเหตุการณ์นะก็บอกเอาไว้ก่อนไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ